กินส้มตำกันค่ะทุกคน ตำป่าค่ะทุกคน เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ หนังไก่ทอดเจ้านี้อร่อยมาก เป็นเจ้าที่ขายดีมาก แล้วก็เป็นรถเข็นทุกคนจะจอดอยู่หน้าประชาสงเคราะห์ 30 ร้านนี้ขายดีและอร่อย ไก่ทอดร้อนๆ เผ็ดมากทุกคน แต่เป็นส้มตำที่อร่อยมาก ส้มตำร้านโปรด แซ่บวันรัชดา ฮะ